สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับการใช้ไซต์นะครับ ในการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเรื่องเกี่ยวกับโควิด-19 นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มที่ไม่มีสัญญาณนะครับ ให้นำแฟลชไดรฟ์นะครับ มาก๊อปคลิปวิดีโอ แล้วก็แบบทดสอบแบบฝึกหัดนะครับ ที่ผมนะครับ แล้วกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่มีสัญญาณนะครับ ก็คือสามารถนำลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ไปใช้ในการจัดโครงการได้เลยนะครับ ในส่วนของการจัดโครงการนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้คุณครูนะครับ มาเปิดที่พิธีกล่าวเปิดโครงการนะครับ พอกล่าวเปิดเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการจัดการอบรมนะครับ โดยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีข้อมูลนะครับ สถานการณ์ผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับ อัปเดตเป็นรายวันให้ คุณครูก็สามารถคลิกเข้าในลิงก์นะครับ แล้วก็เอาให้นักศึกษาดูนะครับ ว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เท่าไหร่นะครับ เสียชีวิตเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานการณ์ทั่วโลกนะครับ คุณครูอาจจะมีคำถามนำไปก่อนก็ได้ว่า นักศึกษาคิดว่าในปัจจุบันนะครับ ประเทศไหนนะครับที่มีการติดเชื้อเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดลิงก์ตัวนี้ให้นักศึกษาดูก็ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ ที่มีการติดเชื้อเยอะที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นบราซิล รัสเซียนะครับ ในนี้ก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ แต่ละที่แต่ละที่ แล้วก็ต่อมาในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 12 คลิปนะครับ คุณครูให้ไล่เปิดนะครับ ตั้งแต่คลิปที่ 1 จนถึงคลิปที่ 12 นะครับ ในการเปิดนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บ คลิปที่ 1 จบไป คุณครูอาจจะมีการสรุปเนื้อหาอีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเน้นย้ำอีกทีให้นักศึกษาเข้าใจนะครับ หรืออาจจะตั้งคำถามนะครับ ให้นักศึกษาตอบนะครับ จนถึงคลิปที่ 12 นะครับ ก็ลองหาวิธีต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เด็กไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็ 12 คลิปนี้นะครับ ก็จะมีแบบทดสอบนะครับ 20 ข้อนะครับ ซึ่งออกมาจาก 12 คลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูต้องเปิดให้ครบนะครับ นักศึกษาถึงจะสามารถทำแบบทดสอบได้นะครับ งั้นลงมาอีกก็จะมีอีก 4 หัวข้อเมนูนะครับ ให้เป็นสื่อความรู้ คลิปวิดีโอ กฎหมาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของสื่อนะครับ ก็จะมีพวกอินโฟกราฟิก ความรู้ต่างๆ คุณครูอาจจะปริ้นแจกนักศึกษาหรือว่าบันทึกไปอัพในเพจกศน. อันนี้เพื่อเป็นประชาสัมพันธ์ต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของถามตอบปัญหาข้อสงสัยนะครับ อันนี้คือคำถามที่ มีความน่าสนใจนะครับ ผมก็ได้เลือกมาให้คุณครูแล้ว คุณครูอาจจะทำในรูปแบบของกิจกรรมหรือเกมก็ได้นะครับ ถามตอบนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อนี้นะครับ การเก็บเจลแอลกอฮอล์ไว้ในรถนะครับ เพราะว่าเห็นหลายท่านนะครับที่เก็บไว้ เขาบอกว่าไม่ควรเก็บนะครับ เพราะว่าความร้อนจะทำให้แอลกอฮอล์เนี่ยระเหยความเข้มข้นนะครับ ลดลงจนไม่สามารถฆ่าเชื้อได้นะครับ ซึ่งมันมีคำถามเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ คุณครูก็นำไปใช้ถามนักศึกษาระหว่างดูคลิปก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นเกมตอบปัญหาก็ได้นะครับ แล้วก็ให้คุณครูนะครับ เมื่ออบรมเสร็จให้มาทำแบบประเมินความพึงพอใจนะครับ Google Form ตรงนี้นะครับ ก็ให้นักศึกษาตอบมาด้วยนะครับ แล้วก็แบบทดสอบนะครับ ที่ผมว่าผมตั้งไว้ที่ 80% นะครับ ของ 20 ข้อก็คือ 16 ข้อนะครับ นักศึกษาต้องทำให้ได้ 16 ข้อนะครับ ถึงจะได้ใบเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ ในกรณีที่นักศึกษาไม่สามารถจำอีเมลตัวเองได้นะครับ อีเมลตรงนี้นะครับ ให้กรอกเป็นของคุณครูหรือของใครก็ได้ อาจเป็นของคุณครูนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่านักศึกษาจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้านักศึกษาทำเสร็จสอบผ่านนะครับ มันก็จะส่งเมลใบเกียรติบัตรมาที่อีเมลตัวนี้นะครับ เหมือนนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราผ่านเนาะ มันก็จะมีเมลเข้ามาอย่างเงี้ยว่าแบบทดสอบเนี่ย ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านักศึกษาจำไม่ได้ก็ใช้เมลคุณครู แล้วคุณครูก็เข้าไปโหลดนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ให้ไว้ ณ วันที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ให้คุณครูนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ตอนที่ ผอ. กล่าวเปิด แล้วก็ตอนการจัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็ทำเป็นรายงานนะครับ สรุปผู้เข้าจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ผู้ที่ทำแบบทดสอบผ่านเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำสรุปมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่อำเภอก็จะได้รวบรวม แล้วก็ทำเป็นรายงานในระดับอำเภอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม